ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูข้าวหน้าไก่กันค่ะเป็นในแบบฉบับของจีนใช่ไหมคะมา
ของสูตรจีนนะ
ค่ะซึ่งเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างมีเนื้อไก่ค่ะเห็ดหอมเห็ดฟางน้ำสต๊อกไก่ผักชี กระเทียมค่ะพริกชี้ฟ้าแดงแครอทข้าวโพดอ่อน น้ำตาลทรายค่ะเหล้าจีนน้ำปลาซอสหอยนางรมน้ำมันงาน้ำมันพืชแล้วก็แป้งมันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราเทน้ำมันพืชลงไปส่วนหนึ่งก่อน
ค่ะ
การทำอาหารจีนนี้ต้องรอให้กระทะร้อนๆก่อนนะคะ
ใส่เลย ค่ะ
ให้น้ำมันร้อนก่อนถึงจะอร่อย อาหารที่ลงไปคั่วถึงจะอร่อย
ค่ะคั่วเห็ดหอมเสร็จแล้วอะไรต่อคะ
ใส่ คั่วเห็ดหอมไปให้จนเห็ดหอมเกรียมก่อน
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะ
ก็รอให้จนเห็ดมันเหลืองก่อนนะคะ เขี่ยเห็ดไว้ข้างๆก่อนนะคะ พอมันเหลือง เทน้ำมันลงไปให้มันร้อน
ค่ะ
แล้วก็ใส่กระเทียม คั่วกระเทียมนะคะ คั่วจะรอจนกระเทียมเกรียมก่อน กระเทียมคั่วแล้วมีรากผักชีนิดหน่อยค่ะ มันจะเกิดกลิ่นหอม ต้องเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วๆ ไม่นั้นกระเทียมจะไหม้ตรงขอบขอบ
อื ม แล้วเห็ดนี้ล่ะคะมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคลุกกับไก่ เราให้กระเทียม เหลืองนิดหน่อย ตามด้วยเนื้อไก่ คั่วปนกันเลย คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกเข้ากันให้ทั่วเลย เอาไฟแรงลูก
แรงกว่านี้เหรอคะ
ไฟแรงเลยไม่เป็นไร ตักน้ำสต๊อกไก่ลงไปนิดนึงนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอ โอเค
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ
ตามด้วยแครอทนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ
แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางนะคะ พอยัง
อีกนิดนึง ใส่น้ำอีกนิดนึงนะคะ คั่วจนเนื้อไก่ สุกแล้วก็เติมด้วยน้ำนะคะ
ต้องใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
เครื่องอยู่ที่เครื่องดูเครื่องเยอะไหม ตามด้วยน้ำสต๊อกไก่นะคะ ใส่เหล้าจีนสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
ใส่เต็มๆเลยลูกตักเต็มๆ อย่างนี้ต้องเอา3แล้ว
ค่ะ ตักประมาณ3ช้อนโต๊ะอ่ะ
อันนี้น้ำปลาสงสัยใส่นิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้น้ำสต๊อกไก่มันเค็มแล้วอะ
มาค่ะ
ปรุงนิดเดียวพอเติมนิดนึงโอเค
ค่ะ
น้ำปลานะคะ
แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็น้ำมันหอย ใส่หมดเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะ
แล้วก็น้ำตาลทราย ค่ะ
เติม น้ำมันงา นิดเดียวนิดเดียวอย่าเติมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นิดเดียว ประมาณนี้
นิดเดียวพอพอแล้วก็แป้งมันก็เติมน้ำนะคะ หนูเขี่ย
ต้องผสมให้มันเข้ากันใช่ไหมคะ
ปล่อยให้มันเดือดก่อน ผสมน้ำกับแป้งให้มันละลายกัน เวลาเทแป้งน้ำแป้งต้องค่อยๆเท
ใส่ได้เลย ค่ะ
ค่อยๆเท
ใส่ได้เลยปะ
ค่ะค่อยๆเทนะคะ ก็จับเทนิดนึงแล้วตัวเองจับค่อยๆเทแล้วค่อยๆคนไป
อืม
มือหนึ่งเทมือหนึ่งคนมันจะได้ไม่เป็นก้อน ค่อยๆอย่าเพิ่งเทหมด เดี๋ยวเหนียวไปพอแล้ว เหนียวไปแล้วเหนียว
ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ ตักน้ำราดลงไปในจานได้เลยค่ะ
ตักไว้ข้าง
ค่ะขั้นตอนสุดท้ายค่ะเราก็จะมาใส่ ผักชีนะคะเพื่อเพิ่มความหอมนะคะแล้วก็ พริกชี้ฟ้าค่ะเพื่อตัดความเลี่ยนในการ รับประทาน เมนูนี้นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของข้าวหน้าไก่นะคะใน แบบฉบับของจีนนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะอะไร
ค่ะ
เมนูนี้